ถ้าเรามองเข้าไปในใจเราหาธรรมขาวคือความเป็นกุศลไม่ได้แม้เท่าปลายขนทรายนะพยากรณ์ตัวเองได้เลยว่านรกแน่นอน นะ เนี่ย แต่ถ้ามองเข้าไปแล้วหากรรมดำไม่ได้เลยโหกุศลหมดเลย
สบายละ
นะ ปรินิพพานแน่ในปัจจุบัน ใช่ไหม
ปนๆกันไป
แต่ถ้ามองเข้าไปแล้ว เวลาเราทำอกุศล แล้วกุศลมันคอยผลักมาตลอด เช่นโยมนั่งสมาธิ แวบไปคิดอกุศล ปั๊บลมหายใจมาทันทีเลย นี่แสดงว่ากุศลมูลเนี่ย ความเป็นกุศลของโยมที่ทำมาตลอดสังสารวัฏมันมีกำลังมาก แม้ ทำดำเนี่ยหรืออกุศลเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่กุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาด ทำให้เกิดกุศลธรรมต่อเนื่อง พระองค์บอกว่าลักษณะจิตอย่างเงี้ยคนคนนี้จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม นี่ถูกฝึกมาดีมากแล้ว แต่อีกแบบหนึ่ง นะ ถ้าเกิด กุศลโยมเกิดขึ้น นะ กุศลเกิดขึ้น เช่นลมหายใจเป็นกองกุศลใช่ไหม โยมมานั่งสมาธิกุศลเกิด รู้ลมหายใจสักพัก ปึ๊บไปคิดอกุศล เราก็คิดยาวไปเลย หาลมหายใจไม่เจอเลย นะ จนนานครับดึงมาทีนึงนะ นี่แสดงว่า กุศลเกิดแล้ว มันผลักให้อกุศลเกิดต่อเนื่อง นั่นคือกุศลโยมเกิดน้อยมากเกิดนิดเดียวอกุศลยาวเกิดกุศลนิดเดียวอกุศลยาว อย่างเงี้ย กุศลเกิดขึ้นแต่อกุศลมูลที่ยังตัดไม่ขาดมีอยู่ อกุศลมูลนั้นเป็นเหตุให้อกุศลธรรมเกิดขึ้นต่อเนื่อง คนแบบนี้จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ แม้จะทำความดีในปัจจุบันอยู่ก็ตาม นะ